นี่ก็คือสภาพหมายนะครับ ที่เราจะขึ้นกันมื้อนี้นะครับ เป็นช่องน้อยๆครับ เลาะปลามาครับ เทื่อปลามันล่องมา น้ำบ่ลึกครับ น้ำตื้น หน้าแล้ง ก็ขึ้นมาเป็นหางไว้เนี่ยปีกายนี่ครับ สิหักแน่บ่หักแน่ ถึงย่างข้ามมาเลย พอได้ยินเสียงกัดอยู่ในป่าหลายหลายมื้อแล้ว จั่งมาส่อง ขึ้นเบิ่ง เตรียมมันคือ แคบครับ แคบ แคบ ลมก็ลมพร้อมมื้อนี้ เอ้ย สิได้ยิงบ่ ใกล้ๆครับ ยิงใกล้ๆซ้ำบัดนี้ ย่านแต่บ่ได้ยิงนะ มันไกลแฮง คันน้ำลดลงไปกว่านี้ก็ไคแน่อยู่ เอาครับ ถ้าลุ้นต่อไปครับว่าสิมีแต้มให้เบิ่งบ่ครับมื้อนี้ ทอดคำ ซีบ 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 ไม่ได้ลงซีบครับพี่น้อง รอสักแป๊บ รอสักแป๊บ ปลาบ่ขึ้นเลย เอา โดนครับ โดน ถึงแล้วบัดนี้ ตัวอะไร ตัวอะไร โดนมาหนึ่งครับพี่น้อง ไม่รู้ว่าตัวอะไรครับ เอ้ย มาฟังทีละ คิดว่าน่าจะเป็นกระสูบ บ่ทันกับตะเพียน น่าจะเป็นกระสูบหรือปลาตะเพียน เป็นโตแล้วครับ มือซ้ำ 3 นิ้วนี่ครับ โอ้ ขึ้นไม้วันนี้มาอย่างนี้ก็ มีปลาน้อยให้ยิงอยู่ครับ พอได้ยิงแล้วเนี่ย โอ้ ตาย ปลาตะเพียนดีๆ มินต่างหาก ปลาตัวน้อย ถึกมิน ปลาตัวน้อยๆ ถูกมันมิน ยามมันหลุดหญ้ามันหลายเฮ้ย ตะเพียนน้อยครับ มีตะเพียนนะ เยี่ยมใสงามๆ โอ้ โอ้ ถืกหลังมินๆ หนึ่ง เกือบบ่ถืก อู้ย เกือบหลุดแล้ว โอ้ หลุดซ้ำบ่เนี่ย ว้า บ่ได้เลียเลย ปลานิลมาลอยหลังแล้วครับ ลอยหลัง เรียบร้อย ปีนไวเลยครับพี่น้อง บัดทีนี้ เข้าลอยหลังน้ำตื้นสิวะ จอบหม่องหนึ่ง เข้าหม่องหนึ่ง <laughs> อุ้ยตาย เกือบบ่เห็น ดีนะมันส่งสัญญาณให้เห็น เสียงปากดังกึบเลย หันมาเห็นแต่ลุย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 อยู่ โอ้ย ลอยหลังกันนี่หว่า น้ำตื้นกับเขามาตอนนี้ ตัวบ่ใหญ่ ตัว 4 นิ้ว โอ้ ตายดอกสอง ยางสองเส้นยิงน้ำตื้นก็ต้องมาแล้วครับพี่น้อง ไอ้บาดที่นี่ จำดินมับนะครับ โอ้ มินจัด ดึงบ่ได้แล้วเนี่ยนี่ <laughs> เฮ้ย ติดหัวหน่อยเดียว <laughs> ตาย ตาย โอ้ ลูกดอกก็ติดขี้ตมแน่นติ๊กเลย ลงไปข้างล่างดีกว่าไป ปลอดภัยว่าหลุดไปตัวหนึ่งแล้ว สอง ตะเพียนหลุดไปหนึ่งตัวแล้ว หลุดตัวนี้ก็ โอ้ย บ่ได้แนวกินแรงเลย เบิดตลอด เฮ้ย มิน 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 โอ้ย มินครับผม ยิงตัวใดก็มีแต่ตัวมินแท้ เจ้าจะมิน มินแล้วก็มินดิ โอ้ เต็มอยู่ เต็มแหแหละ แต่มันบ่กล้าขุดไป บ่น้อยแล้วก็บ่ใหญ่ พอได้ปิ้งครับ พอได้ปิ้ง ได้มาเข้าทางหลังคนมันนี่เนาะ ขึ้นทางนี้ เข้าทางนี้ เข้าหัวพอดี เป็นครึ่งโลครับ ประมาณครึ่งโล 4 ขีด 5 ขีดนี่นะครับ เข้าหัวอยู่ แต่ว่าขึ้นมาเทิงเกือบหลุด แน่นอยู่ครับ แน่นอยู่ สู้ต่อครับ เบิ่งต่อไป เทียนหมาน ยังบ่ทันค่ำดอกมื้อนี้ อีก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมงพุ้นละ ครับผม คลิปนี้ก็คือสิมีได้ส่ำนี้แหละครับผม เห็นมีแต้มเดียวครับมื้อนี้ ยิงสองโต หลุดไปหนึ่งโตครับ เสียดายอยู่ครับ อากาศบ่ดีครับมื้อนี้ ทั้งลมทั้งฝนที่มาครับ ครึ้ม ฟ้าฮ้องทึมๆ อยู่ จะได้กลับบ้านแล้วครับ มื้อนี้ค่ำแล้ว ก็คือสิมีส่ำนี้อีหลีแหละครับมื้อนี้ <laughs> เดี๋ยวคนๆ เลยครับ ก็ได้ปิ้งกินแลงกับลูกชาย สำหรับคลิปนี้ก็คือสิไว้ส่ำนี้เนาะครับเนาะ ไปเจอกันคลิปหน้าครับ ก็ฝากติดตามครับ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับผม สวัสดีครับ